สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการสุมหัวคิดแหล่งมั่วสุมทางปัญญาหาทางออกเพื่ออนาคตทาง Voice TV ครับ
ครับวันนี้ประเมินภาพรวมนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับบรรยากาศในการหาเสียงตอนนี้ก็ มีหลากหลายนะครับจากแต่ละพรรคการเมือง
ใช่ครับ
นะครับมันก็อยู่ที่ว่าคุณชอบใครนะฮะคุณก็จะได้ตัดสินใจเลือกคนคนนั้นในวันที่ 24มีนาคม
มีนาคม
คราวนี้นิดเดียวฮะหมอเลียบเริ่มที่เพื่อไทยดีไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าเห็นหมอเลียบพูดถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยให้ผมฟังนะฮะผมไม่ได้ค่อยได้ทันได้ยินการปราศัยถึงนโยบาย
ครับ
ผมมัวแต่ไปสนใจสีสัน คือเนื้อหาเนี่ยนะฮะ สำหรับคนบางคนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในการตัดสินใจในการเลือกตั้ง คนบางคนนั้นก็คือยกตัวอย่างคนอย่างผมเนี่ย
ครับ
ผมเลือกตามอารมณ์ ผมชอบคนคนไหนผมเลือกคนนั้นผมชอบหัวหน้าพรรคคนไหนผมเลือกคนนั้น
ครับ ใช่
แต่ว่านโยบายมีการพูดกันถึงบ้างแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเห็นด้วยว่าคือส่วนใหญ่ผมว่าเชื่อว่าครั้งนี้คนที่เลือกไปแล้วเนี่ยมี ตัดสินใจไปแล้วว่าวันนี้ฉันจะเลือกพรรคไหนวันที่24มีนาคมแต่ว่าอาจจะมีคนบางส่วนที่อยู่กลางๆที่เขาเรียก swing voter เนี่ยยังประเภทเผื่อใจไว้บ้างแต่แน่นอน swing voter ผมว่าวันนี้เขาก็ชัดเจนนะฮะฝั่งหนึ่งที่บอกว่าฝั่งประชาธิปไตย
อืม
ก็จะเลือกเฉพาะฝั่งประชาธิปไตยเท่านั้นแต่จะเป็นพรรคไหนว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งคือบอกฝั่งที่จะสู่รัฐบาลปัจจุบันจะพรรคไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งงั้นก็จะมาดูนโยบายกัน
อืม อืม
ของเพื่อไทยเนี่ยเขาเปิดนโยบายอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยในตอนวันปราศัยคืนปราศัยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พูดนะฮะแล้วก็ส่งเป็น10มาตรการคือผมจัดกลุ่มเป็นได้4กลุ่มใหญ่ๆ
อืม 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 ครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ของเกษตรกรก็ดีหรือว่าหนี้ของพวก SME ก็ดีนะฮะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มเรื่องที่ว่าเงินทุนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าหลายปีที่ผ่านมาคนที่อยากจะทำธุรกิจคนที่อยากจะแบบเริ่มสตาร์ทอัพปัญหาการเข้าแหล่งทุนเนี่ยยากมาก
อืม
งั้นที่เขาพูดมีก็คือชัดเจนอย่างเช่นสถาบันการพัฒนารายได้ระดับจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นอันเป็น
ให้ธุรกิจ ขนาดเล็กขนาดกลางเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้
ใช่ใช่แล้วก็ทั้งเกษตรกรด้วยนะครับอันที่3ก็คือเรื่องลดภาษี
โอเค โอเค โอ้
ซึ่งอันนี้ยังไม่เคยมีใครพูดนะสึกเพื่อไทยพูดเป็นเรื่องเป็นราว
อันนี้ชอบ ดีดีแต่
ลดภาษี
เขาเสนอลดภาษีด้วย
เขาเสนอลดภาษีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบบมันมีภาษีมาเยอะแยะเลยโดยเฉพาะภาษีสำหรับคนเล็กคนน้อยนะครับก็คือพยายามลดภาษีแล้วก็เพื่อขยายให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่ระบบภาษีและสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆภาษีโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดลงแต่ว่าภาษีที่แต่ละคนได้จะต้องจ่ายเนี่ยอาจจะลดลงเลยทำนองนี้นะครับสุดท้ายคือเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรายได้กลุ่มใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกออร์แกนิกอินทรีย์พวกข้าวอินทรีย์พืชอินทรีย์หรือว่าการท่องเที่ยวที่แบบจะกระจายไปทุกๆเมืองให้ทุกคนสามารถจะมีโอกาสได้รับอานิสงส์จากการท่องเที่ยวมีเรื่องสตรีทฟู้ด
อืม
มีเรื่องการเอาสินค้าไปขายทั่วโลกอะไรเนี้ยก็คือนโยบายของเขาคือจัดเป็น4กลุ่มใหญ่ซึ่งเพราะอันเนี้ยเท่าที่ผมดูในโซเชียลมีเดียก็เห็นคนบอก
อืมอืม อืม อืม
เป็นนโยบายที่รู้สึกโดนใจเพราะว่าทุกวันนี้คนปัญหาคือเรื่องเศรษฐกิจ
อืมอืมเป็นเรื่องเป็นราวพอสมควรแล้วก็ทำให้คน
ครับผม ครับ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าจะมาเปรียบเทียบนโยบายเศรษฐกิจโดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐพลังประชารัฐเขาก็ชูของเขาก็มีนโยบายออกมาเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับก็นี่คือการเมืองอย่างสร้างสรรค์
ใช่
แต่ว่ามัน แต่ว่าบางพรรคเขาก็ไม่ค่อยเคลียร์กับนโยบายนะ
อืม
บางพรรคเขาไปแนวแบบเรื่อง ศิลปวัฒนธรรมเรื่องจุดยืน
ครับ
แบบภาพใหญ่อย่างเงี้ยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะช่วย
เออ
SME เกษตรกรอย่างไรไม่ได้บอกว่าจะพักหนี้
อืม อืม
มันอยู่ที่วิธีการหาเสียงของแต่ละพรรค
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
งั้นผมว่าคือเราจะดูจากพรรคแต่ละพรรคเนี่ยเราดูได้เลยว่าจุดหนักของเขาคืออะไรอาจจะจุดหนักเพื่อไทยคือเรื่องเศรษฐกิจเขาคิดว่าเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่อย่างที่พูดเรื่องพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็คืออยากจะเน้นเรื่องไอ้ที่ประเภทที่ว่ามารดาประชารัฐอย่างที่ชื่อนี้ที่คุณปลื้มชอบหรือว่าเรื่องต่างๆคือเราจะจำเรื่องอื่นไม่เคยได้ไอ้มารดาประชารัฐนี่อาจจะจำได้จะ
โอเค อือฮึ แต่เขาจะชูว่าบิ๊กตู่เป็นนายกเนี่ยจะมีความต่อเนื่อง
อืม
ในการบริหารราชการแผ่นดินทุกอย่างจะสงบเรียบร้อยเหมือนเดิมอย่างที่เป็นมา
ใช่ ใช่
4-5 ปี
เออ
อันนั้นก็มันก็เป็นนโยบายแบบหนึ่งใช่ไหมมันก็เป็นนโยบายหาเสียงแบบหนึ่งซึ่งก็ อาจจะได้ผลสำหรับคนซึ่งต้องการให้มันเป็นเหมือนกับ 4-5 ปีที่ผ่านมา
ใช่ก็คือมันมีทั้งจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันสองด้านนะฮะ
อ่า อืม
คนที่ชอบก็จะเลือกต่อ
อ่า
คนที่บอกว่า 4-5 ปีนี้ฉันไม่ชอบฉันจะไม่เลือกเลย
โอเค
อันนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะฮะ
ฮะ
ในส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยผมคิดว่าเขาก็ออกตัวมาแต่ ผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะเพราะว่าครั้งนี้2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยประชาธิปัตย์ออกตัวไม่แรง
ถูกต้องครับ
ไม่ดังเหมือนกับทุกๆ
ไม่ใช่คิดเอง
ครั้งที่เคย
คือโดยการออกแบบด้วยซ้ำไปเราเคยวิเคราะห์เรื่องนี้ใน Wake Up ว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาต้องการ position ตนเองเนี่ยให้ดูเป็น moderate ให้ดูเป็นคนที่ไม่สุดโต่ง
อืม ครับ
ในขณะที่ ในสนามตอนนี้มันมีคนซึ่งดูเหมือนสุดโต่งแบบ
อืม
ขั้วประชาธิปไตยขั้วเผด็จการเนี่ย
เออ
เพราะฉะนั้น repositioning ของปชป.มันเป็นอย่างที่หมอเลียบพูดมา
อืม เออ
เห็นตรงกันเลยก็คือว่าเขาต้องการเงียบๆแล้วบอกว่านี่คือทางเลือก
เออ อืม
ที่ ไม่มีอะไรน่าห่วง
อืม
เราบริหารได้ เราไม่สุดขั้ว
อืม
เราไม่ทำลายประเทศชาติไปในทางใดทางใดทางหนึ่ง
อืม
นี่คือ position ที่อาจจะ work ก็ได้คือผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นคุณอภิสิทธิ์ใช้คำพูดเป็นในรอบนี้
เออซึ่งอันเนี้ยผมก็ยัง question mark อยู่ตั้งคำถามอยู่ว่ามัน work หรือไม่ เพราะว่าถ้าในแง่ของทางการตลาดทั่วๆไปเนี่ยสินค้าที่ราคากลางๆนี่ อยู่ยากนะ
ราคากลางๆแล้วเงียบๆ
<laughs> สินค้าที่ราคาแบบประเภทถูกประหยัดคุ้มค่าเนี่ยขายดี สินค้าที่ luxury แบบโอ้ทุกคนแบบอยากจะได้มากเลยเป็นแบรนด์เนมทุกคนก็จะขายดี แต่ตรงกลางๆนี่ลำบากนะวางตัวลำบาก
แต่ว่ากลางๆแต่มีความเสี่ยงน้อย
เออ
คือผมเข้าใจนี่คือเหมือนว่าสินค้าที่มีแบรนด์หรูเหมือนกับว่าเป็นของใหม่
อืม
แต่ซื้อไปแล้วมันเป็นอย่างที่ว่าหรือเปล่า
อันนั้นก็มีความเสี่ยง
ผมคิดว่าเขาต้องการสื่อ message นั้นสำหรับผม
ใช่
work นะเพราะว่าคนอย่างน้อยในบางพื้นที่ซึ่งเขาเป็นกลุ่ม
ครับ
ที่มีประสบการณ์กับการเลือกตั้งมานานเนี่ย
อืม
เขาเห็นประชาธิปัตย์เขาเห็นของซึ่งเขาพอที่จะรู้ว่าเขาได้อะไรคือถ้าพูดถึงสินค้าเนี่ยราคาปานกลางความเสี่ยงน้อย
อืม ครับ
เคยบริโภคแล้ว
อืม
โอกาสที่จะเกิดอะไรที่ประหลาดประหลาดไม่มี
keyword ที่คุณปลื้มพูดคือเคยบริโภคแล้ว
เคยบริโภคแล้ว
งั้นคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ประชาธิปัตย์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะเลือกต่อไป
อ่าฮะ
แต่คนที่เคยเป็น swing vote หรือแม้อย่างกลุ่มที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของประชาธิปัตย์เลยก็กลุ่ม millennial ที่เขาบอกว่ามีพวก
millennial รุ่นใหม่อ่ะ
รุ่นใหม่เนี่ยเพราะเขาก็มีพวกสสรุ่นใหม่ผู้สมัครรุ่นใหม่เขาก็หวังเจาะงั้น
อืม
ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องดูว่าเขาจะได้ใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยากคือ
เพราะว่า ใช่
หมอ
เพราะอย่างฟ้ารักรักพ่อของอนาคตใหม่เนี่ยต้องยอมรับว่ามาแรงมาก
ครับครับ ครับ ครับ
ชนิดที่สร้างกระแสภายในช่วง1สัปดาห์2สัปดาห์นี้โอ้แล้วมันต่อเนื่องมาตลอดเลย
ผมพูดตรงๆอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย แล้วนี่พูดอย่างแฟร์ๆเลยนะ
ครับ
คือกระแสธนาธรเนี่ยมันแรงกว่าที่ผมคาดคิดไว้เยอะ
อืม
ดูอาจจะเป็นแฮชแท็กเรื่องฟ้ารักพ่อแต่ว่าโดยรวมไปถึงคนยุค millennial
อืม
ที่ผมเจอกับตัว
ครับ
แล้วประเภทที่ ไม่ได้รู้ถึง ยังไงดี คุณงามความดีหรือผลงานที่โดดเด่นของรัฐบาลคุณทักษิณหรือคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ผมเจอคนรุ่นใหม่ประเภทนี้เยอะนะฮะแล้วหมอเลียบแล้วผมต้องมานั่งเล่าประว
ใช่ครับ เอัอ
ติศาสตร์ให้เขาทำว่า
ครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ยทำอะไรดีๆบ้างนี่ผมพูดจริงนะหมอเลียบต้องเปิดใจกว้างนิดนึง
เออ เออ
ประชาธิปัตย์ทำอะไรดีๆบ้างในอดีต
เออ
ซึ่งมันก็มีแหละทุกพรรคมันมีอะไรดี
ใช่ มี
คุณทักษิณทำอะไรไว้บ้าง
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ทำอะไรไว้บ้าง แต่ผมเจอคนที่แบบเครสกับธนาธรมาก
ครับ
จนผมต้องนั่งบอกเขาว่าเฮ้ยใจเย็นๆแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันเยอะเยอะกว่าที่คิด
เออ ใช่
แล้วกล้าพูดด้วยนะ
คือ แล้วคือคนลักษณะคนรุ่นใหม่คืออย่างนี้
ใช่
ฮะอย่างที่เขาไปที่ BTS ที่ตรงสยามพารากอนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโอ้โหคนไปกันเต็มเลย
แล้วไม่อาย
ไม่อาย
คือฉันชอบขนาดดร.เสรีวงษ์มณฑาเนี่ยอาวุโสมากนะ
เออ
แบบออกมาสอนเนี่ย
เออ
ก็ไม่แคร์ก็ชอบต่อคือมันเป็นอย่างนี้
อืม แล้วมีคนเอาโพลในมหาลัยต่างๆมาให้ผมดูทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัด
สุดยอดอ่ะ
เสียงส่วนใหญ่เลือกอนาคตใหม่ในมหาวิทยาลัย
ถ้าพูดถึง รุ่นใหม่นะเราพูดถึง
ใช่ใช่
millennial และหลัง millennial ซึ่งประชาธิปัตย์เจาะตรงนี้ยากถึงแม้ว่ามี New Dem
ใช่แต่ถามว่าอนาคตใหม่มีจุดอ่อนไหมผมว่ามี
อืม
คือเขาเนี่ยได้ positioning ที่แข็งแรงในกลุ่มของคนรุ่นใหม่แต่ว่าถ้าในคนทั่วๆไปเนี่ยผมว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักอนาคตใหม่จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าตัวคนที่ลงในเขตเลือกตั้งแต่ละเขตของอนาคตใหม่เนี่ยไม่ได้ถึงขนาดเป็นคนที่แบบมีพื้นฐานทางด้านของการที่จะระดมทำแคมเปญเลือกตั้งกันอย่างเก่งกาจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปรวบรวมคะแนนทั้งประเทศจากประชาชนกลุ่มอื่นๆเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่ง
อืม อืมอืม เพราะว่าคนที่ลงสสกับอนาคตใหม่เนี่ยจำนวนมากเนี่ย ประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รู้จักเท่ากับพรรคใหญ่
ใช่
คืออย่างน้อยลูกมือเนี่ยลูกน้องบริวารที่คอยแบบ
แกนนำต่างๆเนี่ย
ไม่เท่ากัน
ใช่
ถ้าเทียบกับพรรคใหญ่ๆนะอันนี้เราเห็นตรงกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่ากระแสเนี้ยถ้าหมอเล็บประเมินมันพอที่จะทำให้เขาสะสมสส บัญชีรายชื่อได้สักเท่าไหร่อ่ะ
คือเดี๋ยวตอนท้ายเราคงต้องมานั่งคุยกันว่าแต่ละพรรคคิดว่าจะได้เท่าไหร่อีกพรรคหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือภูมิใจไทย
คือ เดี๋ยวค่อยๆสรุปกัน ใช่ใช่ โอเค
คือมา แบบเงียบๆแต่ว่ามาแรง มีคนเคยบอกผมว่า ไม่เคยเห็นเลยมีป้ายภูมิใจไทยในกรุงเทพมหานครครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีป้ายภูมิใจไทย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าอะไรนะลดอำนาจรัฐเพื่อปากท้องประชาชนแล้วก็มีพูดเรื่องกัญชาเรื่องแกร็บแท็กซี่เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้น่าสนใจมาก
อ่า อ่า แล้วเกิดเพราะกัญชาคือจริงๆหมอเลียบผมไม่ได้พูดเล่นคือคนที่เลือกเอานโยบายกัญชาเสรีมาใส่ไว้บนป้ายหาเสียงเนี่ย
อืม
แล้วขึ้นในกทมเนี่ยเก่งมาก
อืม
เขารู้ว่าก็เล่นประเด็นนี้เนี่ยทุกคนจะเอาไปพูดต่อ
อืม ใช่
ได้พื้นที่ในข่าวตลอดแล้วมันทำให้พรรคภูมิใจไทยเกิดในกรุงเทพ
ใช่ ใช่เออ
นะแต่ว่าสสเขตภูมิใจไทยในกรุงเทพเป็นใครบ้างไม่มีใครรู้จักเลย
ใช่แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าภูมิใจไทยจะได้สสเขตในกรุงเทพแต่ว่าฐานหลังเขาแน่นอนคืออีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์อาจจะมีโคราชอาจจะมีศรีสะเกษ
โอเค อืมอืมอืม
และอันหนึ่งที่น่าสนใจคือในภาคใต้
อืม
ครั้งนี้ภูมิใจไทยเนี่ยลงหนักในภาคใต้มากเพราะฉะนั้นภาคใต้ครั้งนี้คือจะต้องว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยอนาคตใหม่พลังประชารัฐอาจจะมีรวมพลังประชาชาติไทยด้วย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะพรรคคุณอนุทินนี่เป็น อภิมหาเศรษฐีเรียนเมืองนอก ก็เป็นคนกรุงเทพอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าคือลงพื้นที่ภาคใต้หมดเลยฮะ
ใช่ ใช่ก็สังเกตคุณอนุทินตอนนี้ลงใต้นะไปหาเสียงภาคใต้แต่ว่าค่อยความสำคัญภาคใต้มากพอๆกับอีสานใต้เลย
โอ้ ฮะ เขา โอ้ แสดงว่าเขาไม่ได้มองว่านั่นไม่ได้เป็นฐานเสียง
เขามองว่าอันนั้นน่ะโอกาสที่จะเจาะครั้งนี้จะมีสูงเพราะว่าต้องยอมรับว่าในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาคนใต้เนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับราคายางพาราราคาปาล์มน้ำมันต่างๆพอสมควร
โอเค
แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากหาทางเลือกใหม่หรือเปล่า
โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจใหม่ๆที่เขาชูนะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากยางพาราด้วยนะครับซึ่งรวมถึงกัญชาด้วย
ใช่
ซึ่งน้อยคนผมไม่เคยเชื่อนะว่าเขาจะทำให้กัญชามันเสรีอะไรได้จริงมันยากนะฮะ
<laughs>
อุปสรรคเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาขอสรุปถึงประเด็นนี้เราจะประเมินภาพรวมให้ คนรอนิดนึงว่า ตัวเลขเนี่ยออกมาเนี่ยหมอเลียบคิดว่ามันจะออกมาประมาณแค่ไหน
ครับ
ถ้าพูดได้นะคิดว่าพูดได้นะฮะไม่ได้ชี้นำนะฮะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
ไม่ชี้นำ ครับผม
ให้ทุกมื้อของคุณเป็นผัก2ข้าว1เนื้อ1ลดพุงลดโรคจากสสส.
กลับมาสุมหัวคิดนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าพูดถึง behind the scene เบื้องหลังนอกรอบเนี่ยนะอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
ครับ
นายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลีกับผมเนี่ยได้มีมุมมองแล้วก็เขียนจดออกมาเป็นโน้ตแล้วว่าแต่ละพรรคจะได้กี่ที่นั่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยความที่เกรงใจกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็
กสทช
กสทช ด้วยผมก็เลยไม่ต้องการที่จะสร้างปัญหาให้กับตนเองในการพูดถึงว่าพรรคไหนจะได้กี่ที่นั่งนะฮะแต่ว่าแต่ละพรรคเขาก็อยากจะทราบนะว่าเราประเมินได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืม
มีโอกาสเจอแต่ละพรรคเดี๋ยวจะบอกนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนโยบายเนี่ยที่มันฮอตที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการหั่นงบกลาโหม
ใช่
แล้วหลายพรรคก็ชู
ครับ
จนผบ.ทบ.เนี่ยพูดถึงเรื่องเพลงหนักแผ่นดิน
อืม
ก็โดนคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าไม่ควรที่จะพูด
อืม
แล้วท่านก็ค่อนข้างเงียบไปละในประเด็นนี้
อืม อืม
แต่งบกลาโหมเนี่ยมันเป็น issue ที่สังคมเรียกร้องนี่ให้ปรับให้ปฏิรูป ทั้งเรื่องเกณฑ์ทหารไปจนถึงการซื้ออาวุธซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับผมคิดว่าคือประเด็นที่มันฮอตเนี่ยเพราะมันเป็นประเด็นที่อาจจะคือจริงหลายพรรคพูดเรื่องนี้มาพอสมควรนะฮะ
อืมอืม
อย่างเรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ย คุณไอติม
อืม
พริษฐ์วัชรสินธุ์ก็เคยพูดว่าอยากจะให้เป็นการสมัครโดยแบบสมัครใจไม่ใช่มานั่งเกณฑ์กันหรืออย่างพรรคอนาคตใหม่ก็พูดเรื่องนี้พอสมควร
อืม
ตัวรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่พลโทพงศกรรอดชมพูก็พูดเรื่องนี้ในตอนที่เขาแถลงนโยบายแต่
อืม พูดเป็นเรื่องเป็นราวด้วยไม่ได้บอกว่าจะยกเลิกเขาว่าจะปรับให้เป็นอาสาสมัคร
ใช่ เออ ใช่
หรืออาจจะเกณฑ์น้อยลง
ใช่แต่มันเป็นประเด็นก็เพราะว่าคำปราศัยของคุณหญิงสุดารัตน์เมื่อวันที่
นะโอเค
15 กุมภาพันธ์
อ่า
ที่บอกว่าจะลดงบกลาโหม 10% เพื่อที่จะเอาเงินประมาณ 20,000 ล้านบาทเนี่ย
อืม
มาเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆให้สามารถที่จะมีเงินทุนที่จะไปแบบลงทุนในการที่จะคิดเรื่องสตาร์ทอัพอะไรต่างๆแล้วพอหลังจากนั้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาท่านผบ.ทบ.ก็
อืม
พูดเรื่องเพลงหนักแผ่นดินนะเพราะว่าตรงนี้ก็คงเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาคือจริงๆถ้าหากเรื่องที่คุณหญิงสุดารัตน์พูดเนี่ยไม่ได้มีการมาพูดต่อเรื่องเพลงเนี่ยผมว่ามันก็จะเหมือนกับเป็นอีกเรื่องนโยบายหนึ่งที่มีคนพูดกันไปอะไรทำนองนั้นแต่มันก็จะคล้ายๆไอ้เพลงประเทศกูมีฮะประเทศกูมีถ้ามันไม่มีท่าน
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ใดมาพูดว่าเอ้ยเรื่องนี้ไม่เพลงนี้ไม่ควรเผยแพร่มันคงไม่ดังมากขนาดนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า นะแต่ว่าท่านแค่ปล่อยมุกใช่ไหมผมเข้าใจว่ามันเป็นท่านพูดคุยหยอกล้อกับผู้สื่อข่าว
ใช่เพราะว่าคือดูแล้ววันนั้นก็แบบไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะ พูดเรื่องนี้จริงๆจังๆนะ
ถูก คือแบบว่าเป็นมุกที่ยิงกับผู้สื่อข่าวนิดเดียวแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลย
<laughs> ครับ ครับเพราะทุกคนก็หวั่นไหวเพราะวันนี้มันยังมีประเภทว่าเอ๊ะจะมีเลือกตั้งอีกหรือเปล่าผมว่ามันต้องหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว <laughs> เพราะมีความเป็นปมอยู่ในใจพอมีเพลงเรื่องหนักแผ่นดินขึ้นมาปุ๊บก็ทุกคนก็หวั่นไหวจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่านะฮะ
อ๋อพอมีเพลงนี้ออกมาแล้วเสร็จแล้วมันมีข่าวลือเรื่อง รัฐประหาร
ใช่ครับ
คนก็เลยโยงติดกันอีกว่าเดี๋ยวจะมีแล้วคนก็โยงกลับไปถึงบรรยากาศในช่วงเหตุการณ์
ครับ 6 ตุลาคม
ตุลา 19 โอเคแต่ว่าโดยสรุปเมื่อเรื่องนี้มันเงียบลงเนี่ย
ใช่
สังคมก็เลิกระแวงบิ๊กแดงได้ไหมแล้วหยุดขุดเรื่องบิ๊กจ๊อดมาพูดอ่ะ โอ้โหไปขุดเรื่องมรดกกัน enjoy กันเหลือเกินสื่อมวลชนมีความสุขกับเรื่องนี้มากแย่งชิงมรดกเนี่ย
ครับ อืม
ผมอ่านไปอ่านมาไม่เห็นมีข้อมูลเลย คือมีแต่ขุดให้คนคิดต่อว่าเฮ้ยโหเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมอืมอืม
ทำไมร่ำรวยขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
หรือหมอเลียบว่าไงยังต้องระแวงต่อ
คือ
คือผมไว้ใจว่าพลเอกอภิรัชต์เนี่ยไม่มีอะไรหรอก คือคนไปคิดเองว่า วันนั้นท่านคุยหยอกล้อกับสื่อแต่ว่าประเด็นที่ท่านคุยหยอกล้อเนี่ยท่านไม่ควรจะพูดถึงเพลงนี้
ใช่ครับใช่ครับคือแล้วถ้าหากบอกว่าต้องระแวงไหมผมคิดยังมองว่าวันเลือกตั้ง24มีนาคมเนี่ยยังเดินไปสู่จุดนั้นนะฮะผมยังไม่คิดว่า จะมีอะไรที่มันเป็นอุบัติเหตุที่แบบมันสามารถที่ทำให้เกิดอย่างนั้นได้ยกเว้นอะไรที่เราคาดไม่ถึงจริงๆนั้นไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าทุกๆพรรคการเมืองตอนนี้ก็เดินหน้าสู่การเลือกตั้งพลังประชารัฐเขาก็วิ่งหาเสียงของเขาไปอะไรเงี้ยนะครับส่วนในเรื่องงบกลาโหมมันก็ไปดีเบตกันได้เพราะผมก็เชิญมาออกรายการสุมหัวคิดเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ก็ฟังแล้วมันก็มีเหตุมีผล
ครับ
คือถ้าจะบอกว่าเปรียบเทียบต่อ GDP แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้สูง
อืม
คือมันไม่ได้สูงเมื่อเปรียบเทียบกับบางประเทศแต่บางประเทศมันก็สูงกว่าจริง
อืม อืม
คือถ้าอย่างเราอยู่อย่างอินโดนีเซียหรือมาเลเซียเนี่ยเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP เนี่ยของเราสูงกว่าเขา
อืม
หรือแม้แต่เปอร์เซ็นต์ต่องบประมาณรายจ่ายประจำปีเราก็สูงกว่าเขานะเปรียบเทียบกับอินโดนีเซียมาเลเซีย
อืม อืม
งั้นคำถามมันไม่คงไม่ได้อยู่ที่ว่าสูงหรือต่ำกว่าคำถามอยู่ว่าเงินที่ใช้เนี่ยมันมีประโยชน์มีประสิทธิภาพแค่ไหน
อืม ถูกต้องคืออันนี้หมอเลียบพูดได้มาตรงประเด็นมากคือที่ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มานั่งเถียงกัน
ครับ
ทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็ฝ่ายที่ต้องการหั่นงบรวมทั้งตัวโฆษกกระทรวงกลาโหมด้วยว่าเฮ้ยตัวเลขมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับตัวเลขฮะ
อืม
มันเกี่ยวกับว่าเงินที่เอาไปใช้เนี่ยใช้คุ้มค่าไหม
ใช่
หนึ่งซื้อเรือดำน้ำเรือดำน้ำต้องมีหรือเปล่า
ใช่
นะฮะวงเล็บอาจจะไม่ต้องมีใช่ไหม
อืม
เกณฑ์ทหาร
อืม
ผลัดละ 80,000 เนี่ยเอาไปทำอะไร
อืม ใช่
ทำไมไม่ทำอย่างที่พลโซพงศกรบอกผลัดละ 20,000 แล้วก็ให้อยู่ยาวลงทุน
พงศกร อืม ครับ ครับ
สร้างบุคลากรให้เป็นทหารที่มีความสามารถในการประกอบอาชีพด้วย
ใช่
ให้ทุนการศึกษาด้วยคือพูดง่ายๆคือเงินมันมีอยู่จำกัดใช้มันให้คุ้ม
ใช่
นี่คือสิ่งที่เขาเสนอมากกว่าจริงๆคุณหญิงหน่อยเขาไม่ได้บอกว่าหั่นงบแล้วงบไปทิ้งนะ
ถูกต้อง ใช่
เขาบอกเอางบไปสร้างบุคลากรให้กับประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยสมัยอภิสิทธิ์สมัยเพื่อไทยสมัยบิ๊กตู่ งบใครสูงกว่านะ issue คือว่า
อ่า
มันต้องเอางบไปใช้ในถึงเวลาที่มัน yield Productivity
ถูกต้องคือ
สำหรับประเทศชาตินี่ผมพูดเหมือนนักการเมืองแล้วนะเหมือนหาเสียงอยู่เลยเนี่ย จริง
<laughs> คือถ้าอย่างเปรียบเทียบอย่างธุรกิจใช่ไหมฮะ
ๆฮะ
ธนาคารตอนนี้เขาก็ต้องลดคนแต่มาลงทุนทางด้านเทคโนโลยีทำให้เขาสามารถให้บริการประชาชนที่เป็นลูกค้าก็ได้มากขึ้น
ถูกต้อง ฮะ
กลาโหมก็เดียวกันวันนี้สงครามเนี่ยเราต้องการกำลังทหารมากขนาดนั้นเหรอมันไม่ใช่สงครามแบบสมัยครั้ง โลกครั้งที่หนึ่งโลกครั้งที่สองซึ่งใช้กำลังคน
ครับ อ่า
ตอนนี้มันสงครามลงเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นมาลงทุนเทคโนโลยีดีกว่าไหมผมเห็นว่ามีบุคลากรจำนวนไม่น้อยนะในกองทัพนี่ไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกมีความรู้มากมายแต่ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์เขาเต็มที่ตรงนั้น
อ่า ใช่ ครับครับ
งั้นถ้ามาลงทุนเรื่องเกี่ยวกับวิจัยและพัฒนาเนี่ยแล้วก็ส่งเสริมให้
อืม
ศักยภาพของกองทัพนี่มันดีขึ้นเนี่ยผมว่าก็โอเค
อืม คือแม้กระทั่งเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยสำหรับคนที่นิยมอาวุธเนี่ยนะฮะนิยมการสู้รบเนี่ยมีเรือประเภทอื่นซึ่งเอาไว้ใช้ในการจู่โจมเพื่อสกัดโจรสลัดในทะเล ที่ work กับเรือดำน้ำไหมไอ้ประเด็นพวกนี้มันน่าลองคิดนะหมอเลียบจริงๆคือเรากำลังรบกับอะไรไง
ใช่ ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้ต้องถามพลโทพงศกรพลโทพระดอนพลเอกพลโทพระดอนแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราเรือดำน้ำเนี่ยเอาไปใช้ในสงครามโลกเนี่ยมันช่วยอะไรไทยได้ไหม นี่คือ issue ใช่ไหมฮะเพราะมันใช้เงินเยอะเหลือเกิน
ถูกต้องครับ
แต่ว่าแต่เรื่องนี้ก็ถึงเวลาเดี๋ยวรอดูเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วฝ่ายประชาธิปไตย ได้เสียงข้างมากแล้วตั้งรัฐบาลได้แล้วเขาหั่นงบจริงเนี่ย จะหั่นจริงหรือเปล่าด้วย
อืม
หลายคนก็บอกว่าถึงเวลาก็ไม่ทำกันจริงหรอกก็โฆษณาไปอย่างนั้นหาเสียงสำหรับประชาชนที่เบื่อทหารอย่างเงี้ย
อืม
เขาหั่นงบได้จริงหรือเปล่าหมอเลียบถึงเวลา
เพราะว่าเป้าหมายจริงๆยังต้องยืนยันว่ากองทัพต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีกองทัพสามารถที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศได้ซึ่งผมว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องตามมาคือถ้ามันมีการลงทุนที่มันสำคัญและมันจำเป็นจริงก็ต้องลงทุนแต่ถ้าหากสมมติว่าเอ้ยอันไหนที่มันลงทุนแล้วมันไม่คุ้มค่าอย่างเช่นที่อย่างคุณปลื้มว่าเกณฑ์ทหารต้องปีละแสนคนไหมอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นปี50,000คนก็พอหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะแล้วก็ใช้สมัครเอาซึ่งมีคนสมัครตั้ง60,000คนเมื่อปีที่แล้ว
อืม ฮะ โอเค อืมอืม เออเออ ครับนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ต้องคิดถึง
ครับ
หลังเลือกตั้งเนี่ยพอมีสวเนี่ยท่านผบ.ทบ.จะเป็น1ใน250สว วันนั้นคุณจาตุรนต์เนี่ยโดยตำแหน่งฮะ
ครับ
คุณจาตุรนต์เขาแนะนำว่าแสดงความคิดเห็นเรื่องงบประมาณตอนนั้นได้
อืม
แต่แปรยติไม่ได้ ซึ่งเป็นวิธี วิจารณ์ของคุณจาตุรนต์ซึ่งแบบมันแรงๆในแบบแกนะโอเค ต่อเรื่องอะไรดีฮะเรื่องจะคุยเรื่องสนชเรื่องข้าวแต่เขาถอยไปแล้วนะฮะไม่ต้องซ้ำเติมก็ได้นะฮะ
ท้าถอยแล้วใช่ครับ
จะคุยเรื่องเศรษฐกิจไหมฮะ
เออ คือเศรษฐกิจวันนี้ทุกคนก็คือปัญหาของตัวเองก็มีเยอะแล้วนะและยิ่งถ้าบอกว่าเศรษฐกิจที่ทุกคนบอกว่า
อืม
2020 จะมีปัญหามากขึ้นอีกเนี่ยมันจะรับมือกันยังไง
อืม
คำถามที่วันนี้มีคนถามเยอะมากก็คือว่าเงินบาททำไมมันแข็งเอาแข็งเอา
อืม
แล้วมีคนไปแปลความหมายได้ว่าเศรษฐกิจมันดีเงินบาทเลยแข็ง
อ๋อนี่คือเหตุผลที่หมอเลียบต้องการที่จะช่วยอธิบายประเด็นนี้นิดนึง ในท้ายรายการวันนี้ว่าที่เทรนด์เงินบาทแข็งค่าเนี่ย
เออ
ไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจไทยกำลังดีขึ้น
ใช่
แต่มันเกิดขึ้นจาก คือเงินไหลเข้าในภาวะชั่วคราวมีผลกระทบในการกดดันให้อัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ใช่
ไม่ได้แปลว่าพื้นฐานเศรษฐกิจไทยดีขึ้นหรอ
ผมไม่คิดว่าอย่างนั้น เพราะมีคนไปแปลว่าอย่างนั้น
โอเค
บอกว่าไม่เคยเห็นเลยว่าเงินบาทแข็งขนาดนี้มานานแล้วแสดงว่าเศรษฐกิจดีขึ้นจาก 4-5 ปีที่ผ่านมาผมว่าอันนี้กำลังแปลผิด แล้วจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันอย่างมหาศาล
อ๋อ
แล้วทุกคนก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้มันไม่ได้ดีจริงนะฮะคืออาจจะมีการส่งออกในบาง sector ที่ดี มีการเติบโต GDP 4.1% ก็จริง แต่ว่ามันเป็นเศรษฐกิจที่มันบิดเบี้ยวมันไม่สมดุล
อืม
คนจำนวนไม่น้อย คนส่วนใหญ่ของประเทศนั่นแหละ เงินในกระเป๋าเนี่ยแทบไม่เหลือแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ปัญหามันอยู่ที่ว่าทำไมเงินบาทมันแข็งค่าขึ้น ผมก็ถามคุณธีรชัยภูวนาถนารวันกันว่าตรงมันเกิดจากอะไร
อืม
เพราะว่าเงินบาทมันแข็งค่าคือมีความต้องการเงินบาทมาก มันเกิดขึ้นจากอะไร มีปัญหาเรื่องอัตราดอกเบี้ยของประเทศเรา ซึ่งมันสูงผิดปกติไหม คือ
อืม
ของประเทศอื่นๆญี่ปุ่นเนี่ยพอเศรษฐกิจเขามีปัญหา อัตราดอกเบี้ยเขาก็ลดลงของกลุ่ม
อืม
EU ก็ลดลง ของอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีขึ้นจริงก็ถึงไต่ขึ้นตอนนี้แต่ก็ทำท่าจะลดลงอีก
อืม
แต่ของเราเศรษฐกิจไม่ดีแต่ทำไมกรรมการนโยบายการเงินไปเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นมา
ขึ้นดอกเบี้ยซึ่งอาจจะไม่ขึ้นต่อก็ได้นะรอบหน้าถ้าดูจากแนวทางในการปรับนโยบายดอกเบี้ยของเฟดแล้วเนี่ยเขาอาจจะหยุดก็ได้นะของไทยอ่ะ
ใช่ ใช่มีคนบอกผมว่าเขาประเมินว่า ปีหน้าจะมีปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นขึ้นไปเพื่ออย่างน้อยคล้ายๆมี cushion พอที่จะสามารถจะปรับลงมาได้เพื่อสร้างอารมณ์ความรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นจะลดดอกเบี้ยลงอันนี้
เขาขึ้นไปเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้นโยบายการเงิน
ต้อง
ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะบางทีแบงก์ชาติเขาจะเล่นอย่างเงี้ยในไม่ได้เล่นอ่ะคือเขาจะใช้แท็กยุทธวิธีอย่างนี้
เออ
ในการให้อาวุธ เครื่องมือตนเองในการบริหารนโยบายการเงิน
ใช่
ถ้าเขาไม่ได้ขึ้นอีก 2-3 รอบแบบทีเดียวแบบ แบงไปเลยเนี่ย มันก็พอโอเคเนี่ยคือมันก็ มาได้เข้าใจผมไหม
เข้าใจ
ก็คือว่าที่เขาทำเนี่ยในระดับหนึ่งแต่มันไม่ถ้าเขาขึ้นตูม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 ไปเลยเนี่ยโอเคนั้นก็สมควรวิจารณ์ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาขึ้นรอบนี้จากตัวเลขล่าสุดที่เขาดูแต่มันไม่ใช่ว่าเทรนด์ยาวขนาดแบบขึ้นทุกรอบไปเรื่อยๆอีก
อืม
4-5 ครั้งนะ
ใช่แต่ว่าระหว่างนี้จนกว่าจะถึงรอบที่อาจจะต้องลดลงเนี่ย ด้วยเงินบาทประมาณ31เนี่ย การส่งออกน่าจะมีปัญหาพอสมควรราคาพืชผลการเกษตรก็มันจะไม่ได้ราคาอย่างที่มันควรจะเป็นถ้าหากเราส่งออกเป็นเหรียญใช่ไหมฮะ
มันมีผลนะ ครับครับ
งั้นถ้าส่งออกเป็นเหรียญเนี่ยแปลเป็นมาสัก33 34เนี่ยมันจะได้เป็นเงินบาทที่มากขึ้น
อือฮึ
คนที่เป็นเจ้าของสินค้าจะเป็นชาวนาจะเป็นโรงสีต่างๆก็ได้เงินมามากขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าหากมันเหลือ31เงินได้ก็น้อยลง
อ๋อเพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งเนี่ย ตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการส่งออกไม่ใช่เฉพาะ ในมิติของ ความสามารถในการแข่งขัน
ใช่
มันมีเกี่ยวกับการเปลี่ยนมาเป็นรายได้
ให้กับเกษตรกร
ให้กับ เกษตรกร
ให้กับ real sector ต่างๆด้วย
อ๋อมิน่าเขาไม่ต้องการให้เงินบาทแข็งค่ากันนาน
ใช่
แล้วทำไงฮะ
นั่นสิคำถามก็คือต้องถามไปถึงกระทรวงการคลังกับธนาคารแห่งประเทศไทยว่าจะมีมาตรการการเงินการคลังอย่างไรที่เพราะว่าตอนนี้เงินบาทเราแข็งค่ามากที่สุดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมากที่สุดในโลกนะ
โอเคซึ่งไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
ใช่
โอเคแต่ว่าตอนนี้แต่ไม่ได้เชียร์ให้บิ๊กตู่ไปหึ่มแบงก์ชาติใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่เชียร์ไม่เชียร์คือแต่ก็คงอยากจะตั้งคำถามตัวโตๆถึงแบงก์ชาติว่าช่วยพิจารณาด้วยว่าเห็นภาพรวมเพราะว่าผมเข้าใจว่าแบงก์ชาติเนี่ยคงจะดูจากหลายปัจจัยอย่างที่บอกว่าคือเพื่อให้มีเรื่องยืดหยุ่นอันนึงคือเรื่องเงินเฟ้อแต่เงินเฟ้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เฟ้อนะฮะณวันนี้เนี่ยประมาณ
เดี๋ยวจะวุ่นกันใหญ่ อืม อืม
1% ต้องถือว่าน้อยมาก
อืม
การไปปรับดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยผมว่าก็ยังเป็นคำถามเหมือนกันครับ
มันเป็นไปได้ไหมว่าในการตัดสินใจเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยผมเห็นนักวิชาการเยอะรวมทั้งคนที่จัดรายการที่นี่หลายคนเนี่ย พูดถึงการเศรษฐกิจไม่ดี เสร็จแล้วเชื่อมไปว่าในที่สุดประชาชนเนี่ย จะตัดสินใจว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะฉะนั้นจะเอาพรรคการเมืองอื่นแล้วไม่เอาบิ๊กตู่
อืม
ผมแค่นั่งคิดในใจว่ามันเป็นไปได้ว่าฐานเสียงของประชาชนจำนวนมากเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่มีใครเก่งจริงหรอกที่จะแก้ได้เพราะฉะนั้นเลือกบิ๊กตู่ต่อเพื่อความสงบ safe กว่า
อืม
มันมีคนที่คิดอย่างนั้นไหมหมอเล็กผมว่ามันมีนะ
ผมว่ามีแต่ว่าเป็นส่วนน้อย
เหรอ
ถ้าผมประเมินนะ
คนที่ไม่เดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจ
คนที่ไม่เดือดร้อนเศรษฐกิจเพราะอย่างข้าราชการเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้สึกว่าเขามีปัญหาเพราะว่าพนักงานเดือนทุกคนทั่วไปหรือคนที่มี
พนักงานเงินเดือนทั่วไป
แบบทุนขนาดใหญ่มากๆแต่ถ้าแบบทุนระดับ
ครับ
SME ผมว่าทุกคนเนี่ยมองหาว่าจะมีพรรคการเมืองไหนที่สามารถจะตอบสนองความต้องการของเขาได้ก็คงอย่างที่คุณปลื้มพูดว่าก็คงดูจากของเดิมใครทำอะไรมาใครประสบความสำเร็จมาเขาก็คงจะไปดูว่าอันไหนที่จะเป็นความหวังเขาได้มากที่สุด
อืม แต่ว่าบางคนตัดสินใจในการเลือกตั้งเนี่ยครับตัดสินใจโดยที่ปัจจัยเกี่ยวกับ ด้านวัฒนธรรมนะ
อืม
แล้วก็ด้านเรื่องของศีลธรรมแล้วก็ประเพณีปฏิบัติ ฐานเสียงบางกลุ่มเนี่ยเขาตัดสินใจด้วยประเด็นนั้น
ใช่
นะฮะและไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจเหมือนกัน
ครับผม
นะครับและนั่นก็คือสุโมคิดในคืนวันนี้นะครับพบกันอีกครั้งในคืนวันหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กะทิชาวเกาะเข้มข้นหอมมันที่หนึ่งในใจคนไทย